วดซ้ำลงไปที่เดิม ตอกย้ำลงไปจุดเดิม เธอรู้ไหมว่าฉันจะเป็นยังไง แน่
แอบ spoil เพลงใหม่ให้ได้ฟังกันแบบเป็นน้ำจิ้มนะคะว่ายังเป็นเพลงช้าๆซึ้งๆ
ใช่ค่ะอันนี้เท่ากับเป็น เป็นภาคสองต่อจากความลับ
แนวถนัด ตามสไตล์มัม ลาโคนิคเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าเพลงจุดเดิม เพลงใหม่ล่าสุดของพี่มัมใกล้จะปล่อยตัวเต็มออกมาให้ได้ฟังเร็วๆนี้แล้วนะคะ หลังจากห่างหายจากการทำเพลงใหม่ไปนานหลายปี จนแฟนๆบ่นคิดถึงค่ะ แต่อีกหนึ่งงานที่ไม่ต้องรอนาน เพราะว่าพี่มัมเพิ่งจะประกาศบอกข่าวดีกับแฟนๆ ไปในโซเชียล ก็คือการจัดคอนเสิร์ตออนไลน์นี่แหละค่ะ ที่จะมีขึ้นในวันเสาร์นี้แล้ว ในรูปแบบที่ให้แฟนคลับซื้อโค้ดเข้ามาดูคอนเสิร์ตกันทาง live streaming ซึ่งพี่มัมบอกว่าพอคิดได้ว่าอยากทำก็รีบเตรียมงานทันทีค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ว่างงานอยู่แล้วด้วย งานนี้เตรียมขนนะคะ ทั้งเพลงใหม่เพลงเก่ามาโชว์แบบจัดเต็มเพื่อเอาใจแฟนๆค่ะ
คอนเสิร์ตอันนี้ โปรเจกต์นี้คิดเมื่อสามวันที่แล้ว สามวันที่แล้วคิดขึ้นมาได้แล้วก็โทรคุยกันเลย โทรคุยกับทีมงาน โทรคุยกับเพื่อนที่สนใจที่จะมาร่วมทำด้วย แล้วก็ แล้วก็ปรากฏว่าวันนี้ก็โทรมาแล้วทีมงานบอกว่าวันที่สิบสามนี้เลยนะ พี่มามีเวลาอีกสิบวัน เพราะฉะนั้น หาวงซ้อมกับวง คาดว่าซ้อมกับวงที่สิบสอง สิบสามได้เลย แล้วคาดว่าหลายๆคนก็คงจะรอ ที่จะชมคอนเสิร์ตมัมครั้งนี้เพราะว่าหายไปนานแล้วก็ มัมรับรองว่าจะทำให้ทุกคนมีความสุขไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ จะมีทั้งเพลงเก่าแล้วก็เพลงใหม่
ที่จริงพี่มัมบอกว่าตอนนี้เครียดหนักเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าพองานไม่มีรายได้ก็หายตามไปด้วย ช่วงที่ว่างจากงานบันเทิงเลยต้องหันไปโฟกัสอาชีพแม่ค้าออนไลน์แบบจริงจังค่ะ ธุรกิจขายพริกทอดสมุนไพรนะคะเขาเริ่มมาตั้งแต่โควิดรอบแรก ก็ถือว่ายังไปได้เรื่อยๆค่ะ บางวันออเดอร์เยอะจนทำแทบไม่ทัน ซึ่งพี่มัมก็บอกว่าพอได้มาลองเป็นแม่ค้าแล้วทำให้รู้ซึ้งเลยค่ะว่ากว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทไม่ง่ายเลยจริงๆ เพราะกว่าจะไปเลือกซื้อวัตถุดิบ จนมาถึงขั้นตอนการแพ็คของต้องใช้แรงกายแรงใจ แต่ถึงจะเหนื่อยแค่ไหนนะคะยังต้องสู้ค่ะ เพราะว่ายังมีภาระค่าใช้จ่ายที่ต้องรับผิดชอบค่ะ
เครียด พี่มัมเครียด พี่มัมบอกตรงนั้นแอบนอนร้องไห้เลยนะ แอบนอนร้องไห้บางทีกลางคืน กลางคืนเนี้ยกว่าจะข่มตาหลับได้เนี่ย มันก็นอนนึกว่า แล้วพรุ่งนี้เราจะ คือมันต้องใช้เงินเก่าอะ ออก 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 แล้วรายจ่ายเรามี เพราะว่าอยู่เฉยๆมันไม่มีรายได้อะไรเลยค่ะ แล้วเราจะรู้สึกภูมิใจเมื่อมีรายได้พันหนึ่งห้าร้อย เรารู้สึกภูมิใจมากมากกว่าตอนที่ ที่มีงานรับห้าหมื่นแสนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่พอรับน้อยๆอย่างเงี้ยเรารู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจมาก มันรู้สึกเป็น เป็นผลงานผลผลิตที่เรา ที่เราทำแล้วมีคนสนับสนุนแล้วเราได้เงินจริงๆอย่างเงี้ยฮะ มันได้ ได้ทางใจมีความสุข
เหนื่อยใจเหลือเกิน ที่ใจ
ทำงานหลายอย่างนะคะ จนดูเหมือนจะโหมงานหนัก แต่พี่มัมบอกว่าเรื่องสุขภาพยังดีไม่มีปัญหาค่ะ เพราะว่าดูแลตัวเองดีทุกขั้นตอน ไม่ว่าจะเป็นการกินอาหารหรือการออกกำลังกาย ซึ่งพอแรงยังเหลือจากการทำเพลงและเป็นแม่ค้า ก็เลยแบ่งไปสอนร้องเพลง และทำงานจิตอาสาต่อได้ด้วยนะคะ โดยเฉพาะการเป็นวิทยากร แบ่งปันประสบการณ์การใช้ชีวิตของตัวเองค่ะ
คบกันยังไง